ถ้าเทียบกับราคามือหนึ่งก็เท่ากับยาริสกับยาริสวีออสได้เลยทีเดียวแต่เราได้ขับ Civic ครับ สวัสดีครับแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้นะครับผมจะมาพามาดูรถ hondacivic ปี 2017 ครับเครื่องยนต์ 1.8 ตัว E ครับผมคันนี้ตัวเริ่มต้นนะครับจะมาแจ้งโปรโมชั่นครับของทางสามเหลี่ยมออโต้ ทางแบงค์ครับคันนี้แบงค์จัดหนักจัดเต็มให้เลยครับราคามือหนึ่ง875,000 บาทแต่คันนี้ครับซื้อสดกับแบงค์จัดให้เลยเหลือแค่ 649,000 บาทคันนี้ถูกกว่ามือหนึ่งเกือบ 250,000 บาทครับมาเชิญชมได้เลยครับว่า hondacivic คันนี้มีคุณสมบัติดีอย่างไรบ้างเราควรเป็นเจ้าของแบบไหนบ้างครับคันนี้ hondacivic คันนี้วิ่งประหยัดน้ำมันถึง 16 กิโลต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับมีล้ออันดรอยล้อแม็กอันดรอยขนาด 16 นะครับคันนี้สามารถรับรอง E20 E85 ได้คันนี้นะครับ ระบบเครื่องยนต์ 4 สูบครับ141 แรงม้าเป็นเกียร์ออโต้ครับผม 6 สปีดนะครับคันนี้ วิ่งประหยัดน้ำมันมากครับรูปร่างโฉบเฉี่ยวดีไซน์สวยหรูครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมด้านในครับว่าด้านในจะดีไซน์สวยขนาดไหนครับเอาละครับด้านในคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยครับพวงมาลัย automatic ครับสามารถฟังก์ชันสามารถเพิ่มเสียงปรับเครื่องเสียงได้นะครับ เวลาคนโทรเข้ามาสามารถรับสายได้วางสายได้ครับฟังก์ชันดีไซน์สวยหรูเกียร์ออโต้ครับผม มีตัว Econ ประหยัดน้ำมันครับเพื่อพลังงานที่สูงสุดครับ สามารถวิ่งได้เกือบ 20 กิโลต่อลิตรได้เลยครับตัว Econ นะครับปุ่มสตาร์ทครับไม่ใช่กุญแจครับผมปุ่มสตาร์ทเป็นปุ่มสตาร์ทกดสตาร์ทนะครับผมคันนี้เป็นล้อ แม็กอันดรอย16 แถมเป็นเบาะผ้าคันนี้ครับเป็นเบาะผ้าคันนี้ประหยัดน้ำมันมากคันนี้ครับแนะนำได้เลยว่า ท่านในลูกค้าท่านในสนนะครับคันนี้คือ ถ้าเทียบกับราคามือหนึ่งก็เท่ากับยาริสกับยาริสวีออสได้เลยทีเดียวแต่เราได้ขับ Civic ครับ Civic ราคา 600,000 ต้นๆตอนนี้คือเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ติดต่อที่เบอร์ติดต่อแบงค์มาครับที่เบอร์ 094-526-0324 ครับท่านจะได้ขับ Civic ครับแต่ราคาเท่ากับ Vios ยาริสครับผมครับวันนี้ก็ขอกราบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ที่ช่อง YouTube SLM Auto สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น แล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจ Fanpage Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้